ครับสวัสดีครับผมอนัทธิชัยวงศ์พันธ์นะครับนักข่าวภาคสนามสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดวันนี้มาสัมภาษณ์น้องณัฏฐ์เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิลลาหุ่นแก้วค่ะ ณัฏฐ์ค่ะ
ครับผมวันนี้มาบวงสรวงงานละครเรื่องอะไรครับ
เรื่องพยัคฆ์ยี่เกค่ะ เป็นละครเรื่องแรกของณัฏฐ์ค่ะ
แล้วแสดงบทบาทเป็นบทอะไรครับ
เป็นนักฆ่าค่ะ
โอ้ยฆ่าเลยไหมครับ
ใช่ฆ่าค่ะ ใครเข้ากันฆ่าหมดเลยนะคะ
ครับผมแล้วสามารถติดตามชมใน
ติดตามผลงานณัฏฐ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
คือณัฏฐ์ก็ Facebook จิลลาหุ่นแก้วนะคะ แล้วก็ Instagram นัทจิค่ะ
แล้วเรื่องที่จะถ่ายทอดนี่แหละครับจะถ่ายทอดช่อง
ทางช่อง 7HD ค่ะ
กี่ทุ่มครับ
เป็นละครเย็นค่ะ
จะออกฉายวันที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ยังไม่ชัวร์ค่ะ ยังไม่แน่ใจ
ครับผม ครับแล้วมีผลงานอะไรที่ฝากติดตามไหมครับ
ตอนนี้ณัฏฐ์ก็มีละครเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ผลงานที่ผ่านมาณัฏฐ์ก็มีได้รางวัล Miss Model Show 2019 นะคะ แล้วก็เป็นผู้เข้าร่วมการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล 2020 เข้ารอบ 20 คนค่ะ
ว้าว
ฝากติดตามผลงานณัฏฐ์ด้วยนะคะ
ครับผม ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับมาสัมภาษณ์ <laughs> ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สื่อรัฐด้วยนะครับเพราะทางเราติดตามคุณณัฏฐ์อยู่นะครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ